สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เมนูตำคือเก่าเลยจ้าพี่น้องจ้า หนวดหมึกดอง วัตถุดิบด้วยจ้าพี่น้องหลายๆอย่าง อันนี้หน่อไม้ดองพริกหมูยอจ้า ผัก หลายคักพี่น้อง ตามไปพี่น้องเมื่อเลยจ้า มื้อนี้ฝนตก วันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2567พี่น้องจ้า เที่ยแรกเป็นบ่แม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบก็นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละจ้าเดี๋ยวเราก็มาเข้ากล่องน้ำ ฝนแรกกันบ่จ้า
จ้า
ฝนแรก ใส่หมดแล้วพี่น้อง ตำเข้าไป
สูตรโคกแตกเนาะพี่น้อง ตำคักๆ
เคียงใส่จ้า นี่กระถินใส่ ใส่พี่น้อง
สวัสดีจ้า โอ้เป็นแซ่บเนาะจ้า
ใส่จ้ะ ลืมบ่ได้คือผักหอมเปรย์พี่น้อง กันหยังนอ กันขาวจ้ะ ใส่ไปเลย
กล้องให้พี่น้องเบิ่งกันจ้ะ โอ้พูดเถอะจ้ะ
ใส่เข้าไปพี่น้อง
ใส่เครื่องอย่างแน่เราไปนี่แม่
บ่จ้า ปลาร้า ใส่เข้าไปเนาะโอ้ย ใส่บ่หลายบ่ได้ดอกจ้าบ่แซ่บมะนาวบีบมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่หน่อยมันหอมผงชูรส ขาดบ่ได้คือน้ำปลา ตัวนี้สิเข้ามาใกล้ๆไม่เจ็บพี่น้อง
ปลาร้าใส่ไปแม่
ก้มกิ๊บลงจ้ะ
ใส่ปลาร้าไป
ใส่แล้วจ้า พี่น้องคุณน้ำหมดจ้ะ
เห็นบ่พี่น้อง
แซ่บเลยนี่ น้องมาเบิ่งน้ำ พี่น้อง ค่ะ เก็บมาซุปกล่องมาใกล้เลยเนาะพี่น้องพี่น้องเบิ่งน้ำแน่จ้ะ
อ่ะซูมจ้ะซูมซูม โอ้
น่ะ
พูดอ่ะ เหรียญจึงครึ่งแล้วพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องกินกันจ้ะ
แซ่บป่ะแม่เจี๊ยบ
จบจ้ะ
โอ้ยปลาร้าเฮานัวเนาะ เนาะ
มือพี่น้อง จ้ะ แซ่บจ้ะ หนวดหมึกดอง หนวดหมึกดองแซ่บจ้ะพี่น้อง
ตัดคลิปสิบ่ค่อยปานใดเด้อพี่น้อง แม่เจี๊ยบเรากำลังฝึกใหม่อยู่ กับแม่พินนะจ๊ะ เห็นไหมแม่
จ้ะ
ร้อยจ้ะ
หอมบ่แม่
หอมหอมแม่เจี๊ยบ ห่อเลยจ้ะ
ผักบุ้งพี่น้อง เอายังแม่ จะจืดว่ะ
น้องเลยจ้ะ
ลอง จ้ะ
ค้างพี่น้อง เป็นไง เดี๋ยวชิมน้ำผักนิดนึงจ้ะ น่าเห็นปะ
จ้ะ
ตำใส่หน่อไม้ดองค่ะ
หน่อไม้ดองมีบักเอิกพร้อมนะจ๊ะ บักเอิก บักเอิก มันแซ่บมันเผ็ด น้ำนัวนัวแม่
อุ๊ย เผ็ดแซ่บเนาะ
แซ่บจ้ะ
แซ่บปะ
จ้ะ มื้อนี้อากาศไคแน่พี่น้อง ฝนตก ครึ้มเลยจ้ะ
เฮ้ยตกมันมือไม่จำแล้ว
จ้ะ
แล้วน้องเฮ็ดเค็มบ่
จ้ะ
เป็นต้นท่าเทียมเยอะเนี่ย พี่น้องเอ้ย จานมันไง จับ
จ้ะ
ไม่ให้มันจับจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
หวาน ผักอ่อนๆจ้ะ
มันบ่เข้าซ้อนนะพี่น้อง หนวดมันไปเกาะใส่จ้ะ
กินท่าเราจ้ะตัวที่มือแข็งแล้ว นี่ไม่นานหยิบ
เผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บอยู่เนี่ย
เผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ดหลายจ้ะ เผ็ดนิดหน่อย เผ็ดน้อยหนึ่งกะรู้สึกว่าสิเผ็ดแล้วเด้จ้ะพี่น้อง
ก็จะชวนนั่นแหละ
เมนูตำ หนวดหมึกดองจ้ะ นี่น้องอ่ะ
จ้ะ หนวดหมึกดอง ซดน้ำนี่แซ่บ
ลงสีฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย
อิ่มๆ มาแล้วพี่น้อง
บ่ได้เอาน้ำมาเนาะจ้ะ ปกติสิเตรียมน้ำมาพร้อมจ้ะ บ่ยากดอกพี่น้อง มันสิขาดตอน
ฮ้อนไวก็อิ่มไวเนาะจ้ะ
ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบด้วยจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ